มีคนเคยกล่าวไว้ว่า 3 ปีในเตรียมมันช่างสั้นเหลือเกิน ช่วงเวลาที่ว่ายาวนาน กลับผ่านไปอย่างไม่ทันตั้งตัว 3 ปีแล้วที่พวกเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ 3 ปีแล้วที่พวกเราดีใจที่สุดตอนเห็นชื่อตัวเองบนบอร์ดประกาศผล 3 ปีแล้วที่พวกเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน 3 ปีแล้วนับจากวันนั้น วันที่เราทุกคนได้มาเป็นนักเรียนของโรงเรียน Triam Udomศึกษา พวกเราผ่านอะไรกันมาเยอะ แต่ทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหม ว่าพวกเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
ความฝัน ความทุ่มเท ความมุมานะ นำพาพวกเราทุกคนมาสู่จุดเริ่มต้นครั้งสำคัญในชีวิต จุดเริ่มต้นที่พวกเราทุกคนได้มาพบกัน เรียนรู้ และเติบโตไปพร้อมกัน ภายใต้ร่มเงาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จุดเริ่มต้นที่พวกเราทุกคนรอคอย นำไปสู่โอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง สร้างสรรค์ความทรงจำดีๆร่วมกัน จุดเริ่มต้นของการเติบโต สู่การเป็นต้นกล้าของแผ่นดิน ช่วงชีวิตปีแรกของการเป็นนักเรียนเตรียม จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราทุกคนสามารถก้าวต่อไปสู่อีกช่วงชีวิตหนึ่งในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ ได้อย่างมีความสุขและมั่นคง
ก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวใหญ่ๆ 1 ปีแล้วที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้ว Triam Udomศึกษา ได้เติบโตไปพร้อมๆกับทุกคน เป็นปีแรกที่พวกเราได้สัมผัสการเป็นรุ่นพี่ ดูแลและส่งต่อพระเกี้ยวให้รุ่นน้อง ร่วมมือร่วมใจจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ประกอบชิ้นส่วนความทรงจำดีๆร่วมกัน ถึงจะท้อ จะเหนื่อย จะยากแค่ไหน พวกเราก็ก้าวผ่านมันมาด้วยกัน และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอีกขั้น สู่อนาคตที่พวกเราเฝ้ารอ
ยังไม่ทันไร ก็เดินทางมาถึงการใช้ชีวิตปีสุดท้ายในรั้วเตรียมอุดมแล้ว และยังเป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการได้เป็นพี่ใหญ่ที่ต้องดูแลรุ่นน้อง หรือการเตรียมตัวสอบที่ต้องอาศัยความพยายามและความรับผิดชอบมากกว่าที่เคย ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย แต่เมื่อได้มองย้อนกลับไป ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจเช่นกัน ที่สำคัญ นี่คือ1ปีสุดท้ายที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆและคุณครู เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำซึ่งจะอยู่กับพวกเราไปอีกนานแสนนาน
วันนี้เป็นวันที่เราต้องเดินออกจากรั้วของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนที่ปลุกปั้นเราจากเมล็ดธรรมดาไปสู่ต้นกล้า จนมาถึงวันนี้ วันที่เราจะเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ออกจากรั้วนี้ไป ไดอารี่แห่งความทรงจำที่เราเขียนมาร่วม3 ปี กลายเป็นความทรงจำที่สวยงาม และเชื่อว่าทุกๆคนจะเก็บไดอารี่ของตัวเองเอาไว้ที่ใดสักที่ อาจจะลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่เมื่อเปิดภาพดูเมื่อไหร่ ก็นำพาความรู้สึกดีๆแห่งเยาว์วัยกลับมาเสมอ ขอให้ทุกคนเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง และมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเดินไปตามเส้นทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เกียรติของพระเกี้ยวที่เราภาคภูมิใจ จะยังคงอยู่กับเราตลอดไป ดังคำกล่าวที่ว่า พระเกี้ยวน้อย ยิ่งใหญ่ตลอดกาล
ให้สมคุณครูผู้มอบดวงจิต พระเกี่ยวคงนามประกาศเกียรตินามและความชื่นชม ให้เตรียมอุดมสมสมัยวิไลไม่สิ้น คำเตือนเพื่อรักลืมถิ่นแดนที่หนุนพระคุณแผ่นดินเทิดเนื้อชีวิตเป็นปิ่นหทัย ร่มจามจุรีร่มใจแห่งรวมศึกษายิ่งใหญ่รวมน้ำใจสร้างสรรค์ รักพระเกี่ยวงามประชันชีวัน เตรียมอุดมผูกพัน สถาบันเลื่องชื่อลือไกล ร่มจามจุรีร่มเย็น รวมจิตรวมมิตรดีเด่นเคยร่มเย็นสุขใจ เรียนรู้ความเพียรเป็นของไทย นำพาชีวิตสดใสให้ก้าวไกลมั่นคง สีชมพูเธออยู่ในใจ รักพระเกี่ยวยิ่งใหญ่สูงส่ง เป็นมิ่งเป็นขวัญคงชีวันยืนยง อยู่ในใจรักมั่นคง ไม่รู้ลืมบูชา ร่มจามจุรีสีชมพู ร่มลาร่มขวัญเคยอยู่ เคยชื่นชูนักหนา มาแล้วจำใจจำจากจำลา เตรียมอุดมศึกษา มาน้องคุณ วันเดือนปีที่ผ่านมา โอต่อจารักย้ำแนจางไม่เลือน สาดน้ำคูบัวตามเตือน สวนบุญและเสียงเพื่อนแจ่มใจ ยามเรียนลือยามเล่นเล่นชื่อ ต่อระบือลือสนั่นลั่นไกล คิดถึงพระคุณ อาจารย์ยิ่งใด เป็นปิ่น หาไทยให้ร่มเย็นใจเสมอมา รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์ รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญารักต่อ ยิ่งชีวารักจนดินฟ้า มาลาย รักต่อ ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์ รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง รักสิ่งวิญญารักต่อ ประหนึ่งว่าปิ่นปักจุฑานัน